ดวง random นะคะ ชัดๆ เขารักคุณไหม ถ้ารักคุณอยู่ในสถานะไหนในใจเขา รักแล้วสักกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเขา น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความ perfect มากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นคนที่มองอนาคตไกลชอบความชัดเจนแล้วก็ความถูกต้อง อาจจะอยู่ในระดับตำแหน่งที่เป็นหัวหน้า หรือไม่ก็เป็นผู้บริหารไปแล้ว อยู่ในสายงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียล หรือเป็นคนที่จะต้องพบเจอผู้คนมาก ความรู้สึก มันมีความเชื่อมโยงกันนะคะ ซึ่งตัวเขาอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะที่ยังไม่ได้พูดคุยกับคุณหรืออะไร เขาก็คงทำหน้าที่ของเขาโดยปกติไป ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เข้าใจว่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งแล้วก็ทะนงในตัวเองมาก ด้วยที่ว่า ไม่เคยที่จะต้องเข้าหาใครก่อน บวกกับ ด้วยตัวคุณก็เช่นกัน เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง เขาน่าจะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณน่าจะเป็นชาวธาตุดินหรือชาวธาตุน้ำก็ได้ราศีเมษ หรือเป็นได้ทุกธาตุถ้าเรื่องมันตรงอ่ะนะ บางครั้งเนี่ยคุณกับเขาก็ดีลกันเรื่องงาน แล้วคุณก็มีการได้พูดคุยกันเรื่อยมา ตัวเขาเองอ่ะ ในมุมมองแรกที่เขามองคุณก็เหมือนกับคนทั่วไป ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง ไม่ได้มีอะไรพิเศษ <laughs> แล้วยังไงอ่ะ เขาก็คงจะทำงานของเขาต่อไป เพราะว่าคนคนนี้เขาชอบโฟกัสในเรื่องหน้าที่ของเขามากๆ เขาอยากที่จะมี อนาคต ที่ไกลมากกว่านี้หรือเคยโดนสบประมาทไว้ว่า ไม่มีทางหรอกที่จะได้ไปถึงจุดที่มันสูงกว่าที่เขาเคยเป็นอ่ะ เขาอาจจะ โดนคนปรามาสเอาไว้อ่ะ แล้วก็เลยพยายามที่จะทำให้ได้ จะต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้ เรื่องอื่นก็เลยให้เป็นเรื่องรองไง เรื่องความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย ขอไว้เป็นเรื่องท้ายๆแล้วกัน เอาตรงนี้ให้มันรอดก่อน แล้วคุณมองว่าเขาเป็นคนขี้เก๊ก คนที่แบบ มันน่าเกิน คิดว่าตัวเองหน้าตาดี หรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งในสายตาของคุณก็ไม่เท่าไหร่หรอกพื้นๆ <laughs> แล้วก็ยังเป็นคนที่พูดจาอะไรที่มันเป็นทางการมากเกินไป หรือไม่ทันสมัยนั่นแหละ ในความรู้สึกของคุณอ่ะ แต่เชื่อไหมว่า เฮ้ย ระหว่างที่คุยกับเขามาเจอกันอะไพ่ Judgment กับไพ่หนึ่งถ้วยอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วสิ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดในเรื่องราวของความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เชื่อมโยงกันคุยกันและเข้าอกเข้าใจ แรกๆก็ ไม่ค่อยชอบแกสักเท่าไหร่หรอก พูดจาอะไรก็น่ารำคาญ ขอคุยด้วยอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะคุยอะไรกันนักกันหนา นี่ คุณรู้สึกแบบเบื่อจังเลย ไอคนที่อยากคุยด้วยก็ไม่เห็นเข้ามาคุย ไออย่างเงี้ยก็คุยจริงคุยจัง นี่ขนาดว่าเบื่อแล้วเนี่ย แต่ตัวเขาอ่ะ เขาก็ คุยกับคุณแล้วเขารู้สึกเมตตาคุณอะ <laughs> เมตตา รู้สึกว่าอยากช่วยเหลือ อยากทำอะไรให้ อยากมีส่วนร่วมในชีวิตน่ะ หรือเผือกในเรื่องของคุณบ้าง อย่างน้อยๆอ่ะ คุณจะได้ มีทัศนคติที่ดีต่อเขา คือเขาดูออกว่าคุณ ไม่ค่อยอยากคุยกับเขาสักเท่าไหร่อ่ะ แล้วทำไมเขาจะต้องมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ ก็เพราะว่า เขาอ่ะ ในความที่ชอบคนยากหรือไปโฟกัสเรื่องงานน่ะ ไม่ได้สนใจกับใครอ่ะ แต่พอ เห็นคุณไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะ ไปนึกเอาเอง เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย แบบ ชอบคนนี้ว่ะ ดูแล้วไลฟ์สไตล์มันน่าตรงกัน มีอะไรหลายอย่างที่คุยกันแล้วมันทิศทางที่ดีอ่ะ ที่สำคัญคุณหาเงินเก่งอ่ะ ทำไมจะมาช่วยผลาญเหรอ ไม่ใช่ ในความหมายนั่นคือว่า <laughs> เขาก็มองว่า คนแบบคุณเนี่ยสไตล์แบบเนี้ย หายากในสังคมนี้นะ แหม แล้วไง ถูกใจที่ว่าดูชีวิตโคตรยุ่งเหยิงเลย ไม่ค่อยมีเวลาที่จะพูดคุยแม้กระทั่งเขา อันเนี้ยยิ่งชัดเจน ยิ่งแสดงได้ว่าเป็นคนที่ไว้ตัวเป็น <laughs> หากินเก่งชอบ และที่สำคัญเป็นเดอะสตาร์ 3 ดาบ นั่นเข้าใจว่า คุณเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องราวของความไม่ชัดเจน คล้ายๆกับเขา ชอบอะไรที่สว่างชัดเจนตรงไปตรงมา และชอบในเรื่องของอนาคตความมั่นคง อันนี้ถูกจุด คือพูดง่ายๆ เรื่องอื่นสัพเพเหระอะไรอ่ะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่ากับเรื่องเงินและเรื่องหน้าที่การงาน ถึงแม้ว่าคุณจะดูเป็นแบบไม่ค่อยอยากคุยกับเขา แต่เขาเข้าใจวัตถุประสงค์และเป้าหมายของคุณแหละ ว่าคุณต้องการไปถึงจุดไหน และเนี่ยมันก็เกิดในเรื่องของรูปแบบ การที่อยาก เปลี่ยนแปลงตัวเอง เนี่ย อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ไปในจุดที่มีความพยายามมากขึ้น ในวันที่เขาเจอคุณน่ะ แต่ก่อนชีวิตของเขาก็คือเรื่อยๆ ไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไปถึงเป้าหมายของเขาได้ แต่ทีนี้ ทำไมจะต้องรีบ ก็เพราะพอเจอคุณเสร็จแล้วมันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนกับเจอคนที่ใช่ คนที่รอคอยแบบไม่รอคอยอ่ะ ได้มาถึงแล้ว เพราะฉะนั้น จะรอช้าทำไม เอากลับไปคิด ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณรู้สึกแบบไหนกับเขากันแน่ รู้สึกมีใจให้บ้างหรือเปล่า หรือไม่ได้รู้สึก คุณมีใครไหม หรือคุณ ไม่ใช่คนโสด เริ่มแล้วไง Chariot อย่ากันนั้นเลย จะโสดหรือไม่โสด ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ที่รู้อ่ะ จะต้องทำความรู้จักให้มากขึ้น จะต้องเข้าไปในชีวิตของคุณให้เยอะขึ้น เพราะเขาสนใจคุณนะ เข้าใจว่า เขาชัดเจนกับความรู้สึกแหละ ว่าเขาอะ น่าที่จะชอบคุณ แล้วคุณก็น่าที่จะ เริ่มรู้สึกดีกับเขาบ้างแล้วอะหลังจากที่พูดคุยกันมาหลายครั้งอะ มันมีอะไรหลายอย่างนะ ที่เขามองเห็นแววตาของคุณ ว่าดูว่าอ่อนลงซอฟลงไม่เหมือนกับแต่ก่อน ที่แววตาถมึงทึงหรือไม่ก็ ไม่อยากพูดคุยด้วยนอกเรื่องนอกจากเรื่องงานเท่านั้น เสร็จธุระแล้วก็ไปอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ ลึกๆแล้วในใจของเขาอ่ะ เขาชอบคุณนะ เขาแอบชอบมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ช่วงเวลาตอนเนี้ย ทำไมดูเขานิ่งไปใช่ไหม ดูเขาเหมือนหายหายไป เกิดอะไรขึ้น คุณก็เริ่มที่จะเข้าใจได้แล้ว อ๋อ ก็อย่างนี้แหละ แรกๆ ก็เข้ามาพูดคุยเยอะ พอคุยไปคุยมา เดี๋ยวก็ไปคุยกับคนอื่นอีก แล้วก็ไปถูกใจกับคนอื่น แล้วก็ไปสานสัมพันธ์ ตรงนี้ก็ปล่อยไว้ ก็เหมือนกับก่อนหน้าเนี้ย เขาก็น่าจะคุยกับคนอื่นมาเยอะก่อน แล้วพอเจอคุณก็คุยเยอะ เนี่ย มันจะเป็นลูกโซ่แบบเนี้ย เนี่ยคือสิ่งที่คุณคิด แล้วคุณก็มองว่า ไม่ ฉันจะต้องไม่เป็น อะไรที่ เธอจะมาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ เพราะฉะนั้น การที่เขาจะเข้ามาคุยกับคุณอีก คุณจะห่วงพื้นที่ของคุณละ คุณจะไม่ปล่อยให้เขาเข้ามาง่ายๆ เพราะว่าไม่อยากกลายเป็นของตายของเขาไง เพราะจริงๆ คุณก็รู้สึกเคืองแล้วก็ขุ่นใจว่า ทำไมพักนี้หายไป ไม่มาคุยเลย บางครั้งคุยด้วยก็คุยน้อย แสดงว่าไปเริ่มต้นกับคนใหม่แล้ว และจริงๆ ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ เขาแค่อยู่กับตัวเอง แล้วเขาก็แก้ไขปัญหาชีวิตของเขา เขามีเรื่องที่มันสำคัญมากกว่าในเรื่องราวของการไปคุยกับคนอื่น เลอะเทอะ <laughs> เพราะฉะนั้นช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาของการกอบโกย มันเป็นหน้าของ การทำงาน เพื่อจะวัดผล การปฏิบัติงานของเขา โดยผู้บังคับบัญชาของเขาอาจจะกำลังเร่งดูผลงานนะ เขาก็เลยเฉื่อยกับคุณไง เพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนที่งกเงินมาก แล้วก็อยากที่จะได้ ความก้าวหน้า เพราะเขาเคยถูกสบประมาทไว้ เข้าใจยัง ว่ามันไม่มีทางหรอกที่แกจะดีขึ้นได้ ไม่มีทางนี่ไง แล้วเขาจะทำได้ พอเขาทำได้เสร็จ ทีนี้แหละ มันจะกลายเป็น คุณคือสิ่งต่อไปละที่เขาจะเข้ามา ให้ความชัดเจน แต่ขอโทษ คุณจะมองว่าที่ผ่านมาเธอ ไม่ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เธอทิ้งเวลาไว้เยอะ เธอต้องเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับฉันนะยากนะ ฉันจะบอกให้ได้เลย จะเข้ามาเป็นแบบเล่นๆ ไม่ได้ จะต้องเข้ามาแล้วก็ต้องจริงจังเท่านั้น ก็เขาก็มาจริงอะแล้วทำไมอะ ก็ไม่ทำไมหรอก ถ้ามาจริงอะความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ได้ไปต่อ เพราะด้วยตัวคุณอะคุณก็มีความคิดถึงเขาเหมือนกันอะคุณมองว่าที่ผ่านมาเธอรู้ไหมว่าเธอเข้ามาพูดคุยกับฉันทำให้ฉันก็คิด แล้วอยู่เธอก็มาหายไปนิสัยไม่ดี <laughs> แต่เขาก็จะบอกว่า ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย ช่วงนั้นมันจะต้องพักเบรกไปก่อน มันจะต้องไปทำงานทำการของเขาก่อน ความรู้สึกของเขาอ่ะ เขาไม่เคยละทิ้งจากคุณนะ เขาส่องมองคุณตลอดแหละ แล้วก็มีความเป็นห่วงด้วย ชัดๆ โชคชะตา Wheel of Fortune มาบอกว่า คุณและเขาจะได้สานต่อกัน เป็น10ถ้วย ถ้าตอนนี้1ถ้วยก็เริ่มชอบใช่ไหม2ถ้วยเป็นคนรัก 3ถ้วยไปแต่งงานอะไรก็ว่าไป 10ถ้วยได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ระหว่างทางไม่ต้องไปนึกอะไรเยอะ มันจะเป็นไปตามขั้นตอนของมัน รายละเอียดปลีกย่อยไปดูเอง <laughs> แต่ที่รู้ๆว่าเป้าหมายของเขาอ่ะ เขาจะสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานของเขา เขาเก่งนะ The World เนี่ย เขาคิดว่าเมื่อเขาสำเร็จแล้วอ่ะ คุณอ่ะเติมเต็มกับชีวิตเขาได้ในเรื่องของหัวใจ ใช่ เขาน่าจะมีวัยที่เด็กกว่าคุณอ่ะ แต่เขามองว่ามันไม่สำคัญกับตรงนั้นหรอก ถ้าเราคุยกันรู้เรื่อง แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นชัดๆ เขาทำไม เขารักคุณนะ เขามีความรู้สึกถึงคุณ คุณและเขามันมีความเชื่อมโยงกัน แต่ระหว่างทางมันมีด้วยเรื่องของตัวงานหน้าที่ความสำคัญ หน้าที่ความรับผิดชอบเข้ามาคั่นเท่านั้นเอง ขยายด้วยไพ่ความรัก นี่ไง เขาอะแต่ก่อนเนี่ยเขาอะเคยอยู่ในครอบครัว แล้วครอบครัวของเขาอะอาจจะไม่ค่อยมีฐานะสักเท่าไหร่ แต่พ่อเขาอ้วนนะ ไม่มีฐานะทำไมอ้วนได้ขนาดนั้น อาจจะมีแต่ลมก็ได้ในท้องอาหารไม่ค่อยมี และเขาอะก็เฝ้ามองเพื่อนมองใครต่อใครอะมีความรัก แต่เขาจะทำอย่างนั้นก่อนไม่ได้ เขาจะต้องพยายามทำตัวเองให้ดีก่อน หน้าที่ความรับผิดชอบ จะต้องไปทำความมั่นคงให้กับครอบครัวก่อน แล้วพอเขามาเจอคุณอ่ะ เขามองว่าคุณอ่ะเป็นอะไรที่เนี่ยตรงใจนะ สนุกสนานดี ร่าเริงสดใส แต่บางครั้งอ่ะ เขาก็กลัวนะว่าตัวคุณ มีใครอยู่หรือเปล่าอ่ะเขาไม่อยากเป็นมือที่สามนะ แต่พอคิดอีกทีเขาไปดูในกระจกเฮ้ยหนังหน้าเรามันก็ดีนี่ว่า เฮ้ยมันคงจะไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกที่จะไปเจออะไรซ้ำซากที่มันไม่ดีอ่ะแล้วเราก็คงจะไม่ได้ทำตัวแย่ๆเพราะฉะนั้นคนที่เราได้เจออ่ะมันจะต้องเป็นคนที่เขายังไม่น่าที่จะมีใครหรอก แล้วคุณก็แอบมองแอบส่องดูว่า คุณมีใครในชีวิตไหม แต่คิดว่าไม่น่าจะมีหรอกแต่ถ้ามีมันก็เป็นในเรื่องราวของอดีตแหละ เขาวางแผนไว้ว่าวาเลนไทน์เนี้ยเขาจะเอาสติกเกอร์มาแปะเสื้อคุณน่ะ <laughs> ไม่ใช่ เขาจะแสดงออกซึ่งความรักให้กับคุณได้มากอ่ะเขาอยากทำอะไรให้คุณหลายอย่าง อย่างเช่น พาไปซื้อกระเป๋าไหม พาไปเลือกรองเท้าหรือพาไปทำบุญ แต่คิดว่าไอ้กระเป๋ารองเท้าเนี่ยคงจะยากแล้วแหละมันเหมือนกับคุณไปคนเดียวคุณน่าจะซื้อเองอะ แต่อันเนี้ย น่าจะไปทำบุญอะถวายสังฆทานอะถังเดียวแล้วก็ร่วมกันอะมีข้าวสารอะไรอย่างเงี้ย เป็นคู่บุญ แล้วเขาอะจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขารอคอยอะเฮ้ยมันก็มาแล้วนี่ไม่ว่าจะเป็นการงานที่มั่นคงกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ไปเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาแสดงออกซึ่งความรักกับคุณอ่ะเฮ้ยไพ่จบดีนะ ก็จริงๆเขาก็รักคุณนั่นแหละนะมันเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้ตัวคุณอาจจะมองว่า ไม่ ฉันจะต้องไม่นึกถึงแก ว่าฉันนึกถึงแกแล้วฉันก็เข้าใจได้ว่าแกก็คงจะไม่ได้นึกถึงฉันน่ะแล้วเดี๋ยวฉันก็จะต้องกลับมาเสียใจเหมือนกับทุกครั้งแต่ก็เฝ้ามองโทรศัพท์ตลอดนะ แล้วก็ดูด้วยว่าเมื่อไหร่เขาจะโทรมาวะหรือว่าตอนนี้เขาไปกับคนอื่นไปแล้วเขาคงจะไม่กลับมาอีกแล้วนี่คือสิ่งที่คุณคิดแต่เชื่อเหอะว่ายังไงเขาก็กลับมา <laughs> เพราะไงอ่ะเขาก็ชอบคุณเนี่ยเวลาเขาดูส่องโซเชียลของคุณอ่ะเขาจะชอบดูคุณมากแล้วคุณก็บางครั้งเข้าไปดูด้วยว่าเฮ้ยเขาเข้ามากดไลค์เราหรือเปล่าหรือไง นั่นแหละเขาดูให้รู้ไว้ได้เลยว่าเซนส์ของคุณอ่ะมันแรง เขาอยากที่จะเดินหน้าต่อกับคุณ แต่หวังว่าคุณคงยังไม่มีใครนะ เขาก็คาดหวังว่าความรักเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้เริ่มต้นรู้จักกันมากขึ้น แต่ถ้าเป็นอะไรที่คุณมีใครแล้วอ่ะเขาก็ยังคิดว่า เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะ แต่มันก็คงจะถอยห่างแหละเพราะเขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับคุณอ่ะ เขาอยากเป็นคนรักของคุณใช่ คนคนนี้เขาไม่ได้คิดการที่จะเป็นมือที่สามของใครแต่เขาจะเป็นตัวจริง และถ้าเขาเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นความรักอ่ะจะให้เขามาเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องเขาก็ไม่เอาอยู่คนเดียวก็ได้ นั่นคือความรู้สึกของเขา เอาไพ่นางฟ้ามาดูนะคะแป๊บหนึ่งนะ ไพ่นางฟ้าบอกว่า เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวมันปนกันแล้วมันจะยุ่งเหยิงนะ ชีวิตก็ยุ่งพออยู่แล้ว ไพ่ยังจะมายุ่งอีก อ่ะ financial เนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงกอบโกยไปทำมาหากินเก็บหอยสังอะไรกันไปขายกัน เปิดใจคุยกันในอนาคต แล้วก็เดี๋ยวมาเล่นด้วยกัน Playfulness very soon อีกไม่นาน อีกไม่นานคุณจะได้รู้ละ เขาจะมาแสดงออกกับคุณละ ว่าจริงๆเขารักคุณในสถานะไหนอะ You deserve love คุณเป็นคนดีอะ คนที่มีค่าสำหรับเขาอะอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะ ไม่ได้ค่อยได้เจอกัน เป็น soulmate อยู่ในขั้นที่ว่าเขาอะเปิดใจให้กับคุณ ปกติเขาไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครนะ เพราะเขาก็ไม่อยากผิดหวัง และเขาก็ไม่อยากทุ่มเทให้กับความรัก เขาไม่อยากทำอะไรเลย นอกจากการทำมาหากินแล้วก็เก็บเงิน แต่ช่วยไม่ได้ พอเจอคุณแล้วเขาก็อยากที่จะมีความรักครั้งใหม่ และคุณก็เคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคนไม่ใช่ขอให้ผลักมันออกไป แล้วคนคนนี้ก็มาจากสิ่งที่คุณร้องขอ คุณจะผลักอีกไหม <laughs> มีความแตกต่างกันนะคะ แต่จะเข้ากันได้โดยการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ปล่อยไปตามสถานการณ์ Wedding ไม่ต้องรอแล้ว ไปเลยนะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็มีจัดจำหน่ายเยอะแยะนะ แล้วแต่เลย อยากซื้ออะไรก็ซื้อ <laughs> หนังสือก็มีไพ่ก็มีนะคะ ช่วงนี้ก็จะมี short video มันก็จะมีสามเหลี่ยมให้คุณได้ไปกดเข้าไปดูข้างใน มันจะเป็นคลิปยาวนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของพอดแคสต์คุณก็เข้าไปที่ YouTube Music สามารถไปเลือก Winnie94 Tarot ฟังได้นะคะ เวลาขับรถหรือว่าเวลานอนนะ ได้หลายช่องทางพอดแคสต์ก็ไปดู แล้วก็ playlist นะ แล้วก็ให้รางวัลได้เป็น Super Thanks Super Sticker ทุกช่องทางนำมาหักแล้วก็ไปทำบุญนะคะ แล้วก็เอามาใช้จ่ายในช่องนี่แหละ ซื้อไพ่บ้างอะไรบ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักๆนะคะ